โอ้ยได้นางพันสายอ้ายพายเฮือลงแข่งแสลงใจแต่เศร้าไปคนเข้าทางเฮือใจเอื้อเฟื้อเขาเป็นผู้ชิงใช้ก่อนสิไปลงเฮือสั่งเธอไปยังยิ้มมองริมน้ำสาวงามสมสาทั้งภาวะโดดเด่นเฮืออายผ่านมาลำข้างหน้านั้นหากแม่นเฮือไผ่มองไปไกลคืองามท่าที่ดีให้เฮืออายก็ดูงามคำเฮืออายก็ดูงามคำพี่ล่องเรือลอยลำมาตามนาวา สายตาเรามองสองฝั่งคนยืนคนนั่งไม่มีเงาง้อยทำผมสิหัวใจเลือดลอยมองเห็นสาวน้อยมายืนยิ้มยี่ยวนจวนถึงแล้วนะเส้นปล่อยลูกเรือไม่น้อยพี่เตรียมพร้อมยอมพี่ร่างกายหรือกำลังพี่มีพอถึงวันนี้ให้เหมือนฟ้าบันดล คนเตรียมพร้อมเสียงปืนเลยลั่นน้อยแต่ยันแกงแก่สาโซส่งลำเฮือแลนจำสาส่งลงหนองไผ่กะข้องเฮือตนบ่มีหนีลูชูธงขึ้นเฮือเฮาที่หนึ่งไผ่กะใจสาบซึ่งมีหน้าซื่นบานสมจากบ้านมาแข่งทางไก่หัวใจลอยลำห้องกองเหลียวหาสู้ดูขวาตายคนหลายรอท่าพ่อสายตาพี่ตองปาดป้าพาสวงรักลวงปีดวงใจไม่แน่ รักลวงปีดวงใจไม่แน่เดี๋ยวนี้ผันแปรไปนั่งเคียงคุณครูศักดิ์ศรีของท่านมันหลูสบตาคุณครูผมต้องมองเมียงเสียงของเพื่อนพ้องกระนำเขาย่ำตบมือเกี่ยวกาวคนทุกคงจะมีเพียงเราที่มายืนเศร้าหัวใจเลลวนคำขวัญครูจำหรือไม่ครูคือผู้ให้ชนะให้เป็นผู้เอา สิ้นแล้วหนอความรักเรามองเห็นนงเยาไม่กล้ากระแอมเมื่อของแชมป์พอเห็นเธอสมเสียนเมื่อของแชมป์พอเห็นเธอสมเสียนมาจนซึมฝั่งน้ำงามหน้าบ่เฮาตั้งแต่เศร้าเขาว่าซอยแรงใจบัดพอไปเจอคู่หักเฮาเศร้าซ้ำคำเคยว่ามาเมาลืมลงไงผมกลายเป็นผู้แพ้ของแชมป์แต่เฮียเสียรักแล้วบ่ได้ห่วงสวงหาลงมาเย็นนาวาเบิ่งลมตีคืนไม่เชิญหัวใจไหวหวั่นความรักห้ำหั่นไว้เหมือนฝันมีลางคืนนี้หนอจนฟ้าสางคงฝันเห็นแต่นางมานั่งเคียงคุณครูจะอยู่หรือก็จะอายจะโดดน้ำตายกลัวคนเขาว่าคนรักเขาไม่แย่แสปัญหานี้แก้ได้หรือน้ำตา คิดไปก็น้อยในคุณค่าพอสักดามันต้อยกว่าคุณครูท่านเป็นสู้ขอแต่เพียงคุณครูให้ฮักน้องถึงแก่นแม่นางเอ้ยท่านมีใจมาดแม่นให้กูเข้าแต่งงานบ่ต้องย่านว่าแฟนเก่าคอยมองบ่ต้องย่านว่าแฟนเก่าคอยมองบ่จองเป็นศัตรูภาวะคู่สมแล้วภาวะคู่พิสมแล้ว